สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรัก แล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจนะคะ อยากให้ไพ่ยิปซีค่ะ เป็น guideline ต่อคำถามภายในใจ แล้วก็รับไว้เป็นพลังงานที่ดีๆนะคะ อันไหนที่ไม่ดีไม่ใช่นะคะ เราก็ move on ให้เร็วที่สุด เพราะว่าคนที่ใช่คนที่เป็นรักแท้รักเดียวนะคะ ของกันและกันรออยู่ในวันข้างหน้าของคุณนั่นเองนะคะ topic ของเรานะคะ วันนี้เราจะมาเล่นใน topic ที่ว่าความรู้สึกเขาในช่วงเวลานี้เป็นเช่นไรนะคะสาม Oracle ค่ะสามรูปภาพเลยนะคะสับและสุ่มวางให้เรียบร้อย โฟกัสที่ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง ภาพที่สามนะคะ ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดที่ภาพใดเลือกภาพนั้นนะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความรู้สึกเขาในช่วงเวลานี้เป็นเช่นไร เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ ความรู้สึกเขาในช่วงเวลานี้เป็นเช่นไรนะคะ สามถ้วย เขารู้สึกโอเคนะคะ รู้สึกดีแล้วก็รู้สึก happy รู้สึกมีความหวังนะคะ สามถ้วยเป็นการที่ อยากที่จะมีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณ อยากเจอคุณนะคะ อยากมาหา อยากทานข้าว ดินเนอร์ มีความสุข อีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าคิดถึง อาจเขาอาจจะคิดถึงช่วงเวลาดีๆ แล้วก็มโนถึงช่วงเวลาอนาคตที่จะได้มาเจอกับคุณนะคะ สามถ้วยเป็นอะไรที่มีความสุขสมหวังภายในใจ มีความหวังมากๆนะคะ สามถ้วยคือการเฉลิมฉลองนะคะ เขาอยากมีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณนั่นเองนะคะ อยากเจอ อยากมาหา นะคะ รู้สึกคิดถึงนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ ทั้งอยากเจออยากมาหาอยากคิดถึงแล้วก็อยากแต่งงานอะไรนี่นะคะ สี่ไม้เท้ากับสามถ้วยมันเป็น ความ happy ความ happy นะคะ ความ happy ความยินดีปรีดานะคะ ความสุขสมหวังอยากเจอกับคุณมากๆเลย แล้วก็อยาก อยากเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า มีช่วงเวลาที่ดีๆกับเขานะคะ เขาอยากที่จะสุขสมหวังกับคุณนะคะ อยากที่จะเจอ อยากทำให้คุณมีความสุขที่สุดเลย แล้วก็อยากที่จะมีโมเมนต์ที่ดีกับคุณมากๆ สี่ไม้เท้าแล้วก็สามถ้วยนะคะ เป็นการเฉลิมฉลอง การได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่งนะคะ ไพ่ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูด้วยค่ะว่าเลเวลของแต่ละคนนะคะ อยู่ที่เลเวลใดนะคะ อาจจะยังไม่เจอ อาจที่จะอยากที่จะเจอกันนะคะ ครั้งแรก หรือใครที่ อ พอที่จะ เจอได้ เขาก็อยากจะเจอคุณมากๆเลยนะ เวลานี้มันเป็นความสุขภายในใจของเขาที่เขาอยากที่จะมีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณ การพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่ง step นะคะ สี่ไม้เท้าดีมากๆเลยนะคะ เขาน่าจะคิดถึงช่วงเวลาที่ดี คิดถึงความสุขความสมหวังที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องของอนาคต และเขาอาจจะมีความสุขภายในใจนะคะ ที่ได้คิด แบบนี้ที่มีความหวังแบบนี้ การเฝ้ารอนะคะ จริงๆด้วย ห้าไม่ ห้าเหรียญนะคะ การเฝ้ารอระหว่าง การได้มาเจอนะคะ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณ อยากที่จะอยู่ใกล้ๆคุณ อยากมาทำให้คุณรู้สึกว่ามีช่วงเวลาที่ดีๆนะคะ เพราะฉะนั้น ห้าเหรียญเป็นการเฝ้ารอนะคะ เฝ้ารอมาได้นานแล้วนะคะ สักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะ ห้าเหรียญยังคงรอคอยอยู่ ยังคงอยากที่จะมาเจอ อยากที่จะ มาหาคุณ The Empress นะคะ บอกแล้วว่ามาหาคุณ The Empress คุณเป็นคนที่ perfect มากๆในสายตาเขา คุณน่ารักมากๆ คุณเป็นคนเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ คุณมีความเป็นผู้นำ คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ บอกเลยว่า The Empress ผู้นี้พร้อมที่จะมีเบบีแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็พร้อมแต่งงานแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเขาต้องการแต่งงานกับคุณ นี่คือการเฝ้ารอคอยการมาแต่งงานนะคะ นี่คือ energy ของคนกองที่หนึ่งนะคะ ความรู้สึกเขานะคะ ในช่วงเวลานี้เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ อยากทำความฝัน อยากทำความสุขให้คุณทั้งสองคนได้แต่งงานกัน ได้เคียงข้างเคียงคู่กันนะคะ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์แบบคู่รักกันสักทีนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ ยืนอยู่ใน relationship นะคะ แล้วก็เฝ้ารอการที่จะได้เดินทางมาหาคุณได้เจอกับคุณนะคะ เฝ้ารอการแต่งงาน เฝ้ารอการพูดคุย นะคะ เฝ้ารอคอยคุณอย่างมากๆเลยนะคะ The Empress ผู้นี้นะ มาดูเพิ่มเติมอีกซิว่าได้อะไรนะ สี่ถ้วย ความไม่ได้ดั่งใจนะคะ มันเป็นอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ ถ้าเขายังไม่สามารถทำอะไรได้ตอนนี้ หรือมันมีอุปสรรคเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ สิ่งที่เป็นอยู่ ไม่อยากให้มันเป็น ไม่อยากให้มัน เกิดขึ้น อยากที่จะเข้ามาหาคุณ อยากที่จะมาเจอกับคุณ หกถ้วย Six of Cups นะคะ เขาคิดถึงคุณมากนะคะ มีความคิดถึง มีความเพรียกหานะ เขาคิดว่า คุณกับเขาคือคนในอดีตชาติซึ่งกันและกัน Six of Cups ความคิดถึงความอบอุ่นอะไรที่มันเก่าๆ ความรู้สึกที่คุ้นเคยมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเขาคิดถึงคุณมากๆ คิดถึงช่วงเวลาที่ดีด้วยกันอย่างที่บอก เขาจะเขาอยากมีความสุข แล้วก็ความสมหวังกับคุณมากๆเลยนะคะ และเขาก็คิดถึง The Empress คนนี้ อยากมาเจอ อยากแต่งงาน อยากที่จะมา commitment อยากที่จะผูกหัวใจคุณกับเขานะคะ ให้เดินหน้าต่อไปนะคะ แล้วก็มีความสุข ในวันข้างหน้านั่นเองนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ ไพ่สวยงาม พลังงานสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือความรู้สึกเขาในช่วงเวลานี้เป็นเช่นไร เป็นเช่นนี้นี่เองนะคะ แหมคิดไปไกลนะคะ แต่ความรู้สึกความคิดนั้นเขาก็อยากทำให้มันเป็นจริง ตอนนี้ได้แต่เฝ้าคิดถึงคุณ เฝ้าเพรียกหา อยากเจอ อยากที่จะทำสิ่งนี้ให้มันสุขสมหวังการรอคอยนะคะ ห้าเหรียญ เพราะว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ถ้ามีความห่างนะคะ มีอะไรต่างๆที่มัน ไม่ได้ดั่งใจเขานะคะ เกรนะคะ คุณได้อะไร ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันจะเกิดขึ้น มันก็จะเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันจะจบไป มันก็จะจบไป เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะ control หรืออะไรมันได้นะคะ ก็คือปล่อยไปตามกาลเวลาช่วงเวลาที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ช่วงชีวิตของแต่ละคนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เขา แล้วก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใจของเราด้วยซึ่งกันและกัน ถ้ามันใช่มันก็จะใช่ ถ้ามันไม่ใช่เขาก็ต้องโดนเหวี่ยงออกจากชีวิตของคุณอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานของกองที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มาส่องพลังงานให้เท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความรู้สึกเขาในช่วงเวลานี้เป็นเช่นไร เรามาดูซิ เรามาส่อง energy เขากันนะคะ ดูพลังงานของกองที่สอง ความรู้สึกเขาในช่วงนี้ ช่วงเวลานี้เป็นเช่นไร เก้าดาบนะคะ เก้าดาบความรู้สึก เอ่อ คิดมาก คิดเยอะนะคะ รู้สึกเศร้า เหงา นะคะ อยู่ในมุมมุมหนึ่งของตัวเอง <laughs> นะคะ ณ ตอนนี้ หรือเขาทำให้คุณรู้สึกเสียใจ นะคะ ทำ ทำให้คุณรู้สึกร้องไห้ นะคะ ไม่สบายใจ เกิดขึ้น เสียใจ เจ็บปวด เกิดขึ้นก็ได้นะคะ และเขาก็ เสียใจนะคะ เรามาดูสิ สิบไม้เท้า สิบไม้เท้า เขากำลังอดทน เขาเป็นคนที่คิดเยอะเหมือนกันนะคะ คิดเยอะคิดมาก เด็กถือดาบ การติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ การเคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันมีปัญหาเกิดขึ้น มันมีการทิ้งระยะห่าง หรือว่าใครบางคนนิ่งไปนะคะ เงียบไป หรือว่าเดินจากไปนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เขาเป็นคนที่มีความคิดมาก คิดเยอะ และมีภาระมากๆอยู่ในชีวิตของเขานะคะ แล้วก็ความเหนื่อยล้านะคะ ความรู้สึกของการรอคอยที่จะไปให้ถึงจุดหมายนะคะ สิบไม้เท้า เขาทำให้คุณเสียใจนะคะ แล้วก็เขาอยากที่จะเดินเข้ามา รอคอยเดินเข้ามาที่เพื่อที่จบปัญหาได้เคลียร์กัน ได้พูดคุยกัน เคลียร์การติดต่อสื่อสาร พูดคุยเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ เหมือนกับว่าบาดแผลนั้นมันอยู่ในใจของเขาอยู่นะคะ มาดูเพิ่มเติมสิ The Moon ความอึดอัดนะคะ เขาอึดอัดมากๆอยู่ภายในใจของเขา เขาทำให้คุณเสียใจ เขาทำให้คุณร้องไห้ เขาทำให้คุณรู้สึกไม่ดีนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่ดีเหมือนกัน มันเป็นความอึดอัด มันความคิดถึง มันเป็นความสะท้อนนะคะ ความรู้สึกที่ทำให้คุณเสียใจ ที่ทำให้คุณเจ็บ สะท้อนไปถึงความรู้สึกของเขานะคะ การที่เฝ้าคิดถึง แล้วก็เฝ้าคิดกังวลถึงเรื่องนี้ พันที่มันยังติดนะคะ อยู่ภายในหัวใจ สิบไม้เท้า การรอคอยที่จะได้มาเจอ การรอคอยที่ได้จบปัญหา การรอคอยที่จะได้พูดคุยต่อสื่อสาร แล้วก็เคลียร์กันเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ เรามาดูสิ เด็กถือเหรียญนะคะ การเฝ้ารอคอยโอกาสนะคะ การคิด การเสี่ยง เสี่ยงทาย การดูซิว่ามันจะพอมีหวังไหมที่จะได้คุยกัน พอมีหวังไหมที่จะ เอ่อ ได้เจอได้พูดคุยได้เคลียร์ปัญหาเรื่องราวระหว่างคนกับเขานะคะ สามเหรียญ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของ เป็น เป็นตัวตนของเขาเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ แล้วก็มีปัญหามากมากมากมายนะคะ ในตัวเอง ปัญหาก็ไม่ใช่อะไร อาจจะเป็นในเรื่องของการบริหารการจัดการเรื่องการงานนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เป็นผู้บริหาร เป็นนักธุรกิจก็ได้นะคะ เป็นคนที่ใช้ความคิดอะค่ะ คิดเยอะ แล้วก็เป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนาได้นะคะ เป็นคนที่จริงจัง นะคะ แล้วก็ serious ใน แบบแผนของตัวเองนะคะ เป็นคนที่ละเอียด เป็นคนที่ทำอะไรมีการวางแผน ในตัวเองอยู่เสมอ เขาคิดว่าเขาอยากวางแผน เขามีแผนการอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามาหาคุณ ที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ การได้ปรึกษาหารือในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ การเคลียร์นะคะ เคลียร์แล้วก็การวางแผนในเรื่องของอนาคตสามเหรียญนะคะ การเฝ้ารอคอย เขามีแผนการ เขาคิดไว้แล้วว่าเขาจะทำอะไร เหมือนกับเขาเฝ้ารอคอยโอกาสนะ เขาอยากมีโอกาสที่จะได้เจอคุณเหลือเกิน ที่จะได้พูดคุยกับคุณเหลือเกิน แล้วก็ที่จะได้เคลียร์ปัญหาใจนั้นหมดไป แล้วก็อยากที่จะปรึกษาหารือพูดคุยเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานั่นเองนะคะ เพราะว่า มันเป็นความอึดอัดภายในใจที่ระหว่างคุณกับเขามันมีปัญหากันที่ไม่เคลียร์กัน เขาก็อยากที่จะ เข้ามาเคลียร์แล้วก็คุยว่าเราสามารถที่จะไปต่อในเรื่องของอนาคตได้ไหมนะคะ ถ้าไปต่อไม่ได้ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ คนกองที่สองนะ คุณได้อะไรนะคะ Unplug Relax for a spell นะคะ ก็คือปลดปล่อยนะคะ ความรู้สึกของเรา ปลดปล่อยตัวเราเอง ความรู้สึกแล้วก็ความคิดของเราเอง ปล่อยให้มันเป็นไปกันตามกาลเวลา ให้ให้พักผ่อน ให้ผ่อนคลายนะคะ สิ่งต่างๆ สะกดอยู่กับ ว่าเราจะต้องผ่อนคลาย ผ่อนคลาย แล้วก็มีความสุขมากที่สุด อะไรที่มันเป็นลบเราก็จะเอาออกไป อะไรที่มันเป็นบวกเราก็จะรับไว้นะคะ รีแลกซ์กับชีวิตตัวเอง แล้วก็มีความสุขให้มากๆ นั่นคืออะไรที่เติมเต็มพลังชีวิตของเราให้ดีมากๆเลยทีเดียว คนกองที่สองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็น guideline นะคะ ขอให้ทุกทุกคนมีความสุขมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ วันนี้มาส่องพลังงานในเท่านี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ ความรู้สึกเขาในช่วงเวลานี้เป็นเช่นไร เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สามนะคะ มาแล้วนะคะ Hermit นะคะ ความเงียบงันนะคะ คุณกับเขาต่างคนต่างเงียบงัน เขาอยู่ในโหมดของตัวเอง โหมดในความคิดนะคะ ความคิดความนิ่งนะคะ ข่มใจข่มความรู้สึกไว้ Devil เป็นความรู้สึกเสน่หาความเพรียกหานะคะ The Wheel of Fortune แน่นอนนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเป็นอะไรที่นิ่งเงียบต่างอยู่ในโหมดของตัวเองมากๆเลยทีเดียว แล้วก็มีอุปสรรคด้วย Devil ไม่ว่าจะมีอุปสรรคในเรื่องของอะไรก็ตาม แล้วก็มีมี passion ของการเพรียกหา การหลงเสน่หา การโหยหาที่ อย่างเร่าร้อนอย่างรุ่มร้อนที่ว่ารอคอยวันแล้วก็เวลา The Wheel of Fortune เดินไปเรื่อยๆ Hermit เป็นการปิดโหมดความรู้สึกของตัวเองเกิดขึ้นยังไม่ต้องการคุยกับใครยังไม่ต้องการมีใครยังไม่ยังไม่ต้องการทำอะไร นะคะเหมือนถึงเป็นมันเป็นความรู้สึกของการอดใจรอนะคะอดใจรอในเรื่องของการรอคอยวันแล้วก็เวลา ถึงแม้ตอนนี้เขาจะรู้สึก บ้าคลั่งอยู่ภายในใจความรุ่มร้อน รุ่มร้อนความบ้าคลั่งความ โหยหาที่อยากที่จะให้เวลามันเดินเร็วๆหรือว่าอะไรไม่ได้ดั่งใจแต่มันก็ต้องสงบนิ่งไว้ด้วย Hermit นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ มีโหมดของการอยู่อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วเป็นคนที่พัฒนาเรียนรู้อะไรอยู่เสมอเป็นนักคิดนะคะ เป็นคนที่ มี ความคิดต้องใช้ความคิดต้องใช้ความสงบการบริหารการจัดการนะคะอะไรเรื่องราวของการทำงานของเขาด้วยก็ได้นะคะ The Wheel of Fortune เขาเฝ้ารอคอยวันแล้วก็เวลาอยู่นะคะออกมาแล้วธาตุดิน ธาตุดินราชาถ้วยอ้อราชาเหรียญค่ะ เก้าไม้เท้านะคะ เขาคนนี้ผ่านศึกสงครามมาอย่างมากมายในชีวิตเลยโชคโชนมากๆเพราะฉะนั้นเขาต้องการที่จะสู้ต่อไปไม่ว่าจะเจ็บปวดเสียใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะ ธาตุดินตัวตนของเขานะคะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวรักใครรักยากเหมือนกันเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆแต่มีความมั่นคงนะคะมองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้นะคะแบบที่เรียลๆจริงๆ แล้วก็รักธรรมชาติมีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเองนะคะอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะเป็นคนมั่งคั่งมั่งมีนะคะระดับผู้นำระดับผู้บริหารระดับ ซี อี โอ ก็ได้นะคะอย่างที่บอก เป็นนักคิด เป็นคนคิดมากแล้วก็จริงจังนะคะแล้วก็ ดูจะนิ่งๆเรื่อยๆกับความสัมพันธ์แต่จะมีความมั่นคงมากๆนะคะคนคนนี้สามารถ support ดูแลคุณได้หมดเลยแต่ถ้าเขาไม่มี ขนาดนั้นเขาก็จะต้องเป็นผู้ให้เป็นผู้หามาให้คุณอย่าง อย่างที่คุณไม่ต้องร้องขอเลยทีเดียวนะคะราชาเหรียญผู้นี้นะคะ เขาอาจจะผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างมากมายอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะหรือผ่านการ เจ็บปวดเสียใจมาก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเขาเคยมีอดีตที่เจ็บปวดเสียใจถ้า เขาก็เป็นคนที่สู้แล้วก็อดทนต่อ สิ่งต่างๆได้ดีมากๆนะคะ เขา Judgment นะคะโอ้ ออกมาเยอะมากเลยนะคะสามใบ เอ่อสามใบเลยนะคะเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้ค่ะเป็นคนธาตุไฟก็ได้ธาตุดินก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเขาเหมือนกับว่าเรื่องราวความสัมพันธ์นี้มันมีอุปสรรคเกิดขึ้น แต่คงไม่ยอมแพ้นะคะอัศวินไม้เท้า ผู้ซึ่งพร้อมลุยทุกอย่าง ลุยแม้ว่าจะเจออะไรข้างหน้า นะคะจะเจอมังกรไฟ จะหนทางมันจะชันแค่ไหนไม่กลัวไม่หวั่นไม่เกรงนะคะเพราะฉะนั้นเขาพยายาม อดทน สงบสติอารมณ์ของตัวเองเพื่อที่จะรอคอยวันแล้วก็เวลาที่จะได้เดินทางมาเจอกับคุณนะคะ แล้วก็สามไม้เท้าจริงจังนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เพราะมีเป้าหมายและมีจุดหมายไว้แล้ว ต้องการที่จะทำอะไรก็จะโฟกัสสิ่งนั้นและจะทำให้ได้ อดใจรอ อดใจสู้กับสิ่งสิ่งนี้ให้ได้ แม้กระทั่งสู้กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ Judgment ออกมาบอกว่า เขาอยากที่จะเคลียร์ความรู้สึกแล้วก็ปัญหาใจกับคุณ อยากพูดคุยกับคุณ อยากให้คุณกับเขาได้ตัดสินใจ แล้วก็พูดคุยเคลียร์ปัญหาใจกัน ว่าเรื่องราวความสัมพันธ์เรามันจะไปในทิศทางไหน มันจะไปต่อได้หรือเปล่านะคะ จะจบลงด้วยดีแบบเพื่อน หรือว่าจะก้าวหน้าต่อไปแบบคู่รักกันนะคะ Judgment นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือความรู้สึกเขาในช่วงเวลานี้เป็นเช่นไรนะคะทุกคน กองที่สาม คุณได้ Sun นะคะ Oracle Card ไม่ว่าจะยังไงนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจ็บเสียใจ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรที่ต้อง ต้องสู้ผ่านเวลานั้นไปให้ได้นะคะ จงคิดไว้เสมอว่าพระอาทิตย์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าวันไหนที่มันมืดมนหรือว่าเราคิดไม่ออกนะคะ ก็แค่เราคิดใหม่ให้มันมีแสงสว่าง ให้มันมีความสุข มันก็จะเหมือนอะไรเวลาที่เรา เราถ้ามันมืดนะคะ เราก็วาด ระบายพระอาทิตย์ลงไปบนท้องฟ้าที่มันมืดหรือว่าความคิดเราเวลาบางทีมันจะมืดมนคิดไม่ออกใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ที่เราคิด เอ๊ะ ประกายสวยงาม แสงสว่างให้จิตใจและความรู้สึกของตัวเอง มันก็จะต้องมีทางออกของมัน ปัญหาทุกอย่างมันมีทางออก มีทางแก้ แค่เราจะต้อง ให้เวลากับมันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องให้เวลา ถึงเวลาที่ใช่มันก็จะแก้ปัญหาไปได้ มันจะหลุดพ้นไปได้ แต่กว่าที่มันจะผ่านตรงนั้นไปได้ แน่นอนทุกคนต้องมีความคิดมาก คิดเยอะ กังวลนะคะ เป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นปล่อยให้มันโฟลว์ไปกับกาลเวลาค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ ลงตัวได้อย่างแน่นอนนะคะ ต้องใช้เวลาทั้งหมดทั้งมวลคือพลังงานของคนกองที่สามนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ วันนี้มาส่องพลังงานให้เท่านี้นะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ